ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลับคนรักสุขภาพนะครับ ท่านที่รักครับ ถ้าวันนี้ให้พวกเราไล่ชื่อสมุนไพรจีนที่มีคุณสมบัติในการดูแลสุขภาพแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเยอะซะเหลือเกินนะ แต่ถ้าบอกว่าให้เลือกสมุนไพรสมุนไพรจีน ที่ช่วยบำรุงสมองแน่นอนครับ ชื่อแรกเลยที่เราน่าจะนึกถึงนั่นก็คือแปะก๊วยนะครับ เพราะว่ามีคนพูดปากต่อปากมามากมาย แล้วก็มีงานวิจัยที่บ่งบอกถึงสรรพคุณของเจ้าแปะก๊วยนี้มากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้น คลับคนรักสุขภาพนะครับ วันนี้จะพาพวกเรามาทำความรู้จักกับแปะก๊วยกันดีกว่าครับ แปะก๊วยนับว่าเป็นสมุนไพรยอดฮิตชนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้นิยมนำมาแปรรูปหรือนำมาทำเป็นขนมหวานหลากหลายมากมาย แปะก๊วยเนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนและหลังจากนั้นนะครับ ก็แพร่กระจายกันไปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีการบอกอีกนะครับว่าแปะก๊วยเนี่ยเป็นพืชเก่าแก่ที่สุดในโลก เขาบอกว่าบางต้นเนี่ยนะครับ มีอายุยืนยาวกว่าไดโนเสาร์ซะอีก โอ้โห แสดงว่าแปะก๊วยนี่อยู่คู่ชาวโลกมานานแล้วนะครับ ชาวจีนรู้สรรพคุณของเจ้าแปะก๊วยมานานมากแล้ว แต่ที่ยุโรปเนี่ยเพิ่งมีการวิจัยกันอย่างจริงจังนะครับ ว่าแปะก๊วยเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์มากมายอย่างไร ด้วยสรรพคุณและประโยชน์ของแปะก๊วยอันมากมายนี้นะครับทำให้แปะก๊วยเนี่ยนะครับได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าคุณประโยชน์ของแปะก๊วยนั้นมีอะไรบ้าง ว่ากันเลยนะครับ หนึ่ง เขาบอกว่าสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลในเมล็ดแปะก๊วยมีไขมันชนิดละลายน้ำได้ ซึ่งมีส่วนในการลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยนะครับ สอง ป้องกันการเกิดมะเร็ง เมล็ดแปะก๊วยเป็นแหล่งสะสมของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อร่างกาย ถึงแม้ว่าพวกเราจะนำมาปรุงจนสุก แต่สารต้านอนุมูลอิสระก็ยังเหลืออยู่เยอะเลยสามารถเข้าไปดูแลร่างกายของเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีแคลอรี่ที่ต่ำด้วย มาดูข้อต่อไปครับ มีวิตามินและแร่ธาตุสูงด้วยจึงไม่แปลกนะครับ เวลาเรารับประทานแปะก๊วยไปเนี่ย จะทำให้ร่างกายของเรานี่ดีขึ้นเลยนะครับ ต่อมาครับ มีส่วนในการบรรเทาโรคอัลไซเมอร์และสภาวะสมองเสื่อม เนื่องจากอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมีฤทธิ์ยับยั้งการก่อตัวของเกล็ดเลือด และปรับความยืดหยุ่นของผนังเกล็ดเลือด จึงช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกายให้ดีขึ้น แล้วยังช่วยป้องกันเนื้อสมองตายและถูกทำลายขณะขาดออกซิเจน ช่วยลดอาการบวมที่จอตา และยังป้องกันเส้นประสาท ทั้งยังช่วยให้ความจำดีขึ้นด้วย ป้องกันโรคเบาหวานขึ้นตานะครับช่วยลดอาการบวมที่จอตาทำให้เห็นสีสันได้ชัดเจนมากขึ้น มาดูข้อต่อไป บรรเทาอาการโรคพาร์กินสันภาวะของการขาดฮอร์โมนโดพามีนเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอาการสั่นและการสูญเสียความสามารถในการควบคุมกล้ามเนื้อ อันเนื่องมาจากโรคพาร์กินสัน แต่สารสกัดจากแปะก๊วยนะครับจะเข้าไปช่วยเพิ่มระบบ การไหลเวียนของเลือดในสมองทำให้ร่างกายสามารถผลิตสารฮอร์โมนโดพามีนได้มากขึ้นและนำส่งไปยังอวัยอวัยวะต่างๆในร่างกาย ได้อย่างเพียงพอ มาดูข้อเก้าครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะถูกใจคุณผู้หญิงนะครับ เพราะว่าแปะก๊วยสามารถรักษาอาการก่อนมีประจำเดือนกลุ่มอาการ พี เอ็ม เอส หรืออาการก่อนมีประจำเดือนเป็นอาการที่สาวๆเท่านั้นที่รู้สึกว่า มันเจ็บปวดยังไง โดยสารจาก แปะก๊วยนั้นสามารถบรรเทาอาการเจ็บหน้าอกและคัดเต้านมที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงก่อนมีประจำเดือนได้นอกจากนั้นยังช่วยบรรเทาอาการอื่นๆที่เกิดจากภาวะ ความแปรปรวนของฮอร์โมนในร่างกายช่วง ช่วงก่อนมีประจำเดือนได้ดีเลยนะครับ มาดูข้อสิบครับนอกจากนี้ ในแพทย์แผนจีนยังมีการนำเมล็ดแปะก๊วยมาใช้เพราะเชื่อว่าเมล็ดแปะก๊วย มีฤทธิ์ร้อนช่วยในการบรรเทาปัญหาเกี่ยวกับการหายใจสามารถช่วยรักษาโรคหอบหืดหลอดลมอักเสบและโรคระบบทางเดินปัสสาวะแต่ทั้งนี้ แล้วก็ทั้งนั้นนะครับ ที่ผมว่ามาทั้งหมดนี้เราต้องรับประทานแปะก๊วยเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสม ปัจจุบันนี้นะครับทุกท่านแปะก๊วยหรือสารสกัดจากแปะก๊วยมีราคาถูกลงเยอะเลยพวกเราสามารถ หาซื้อได้ตามท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นเมล็ดแปะก๊วยหรือว่าจะเป็นอาหารเสริม แต่ คลับคนรักสุขภาพอยากจะให้คำแนะนำนะครับก่อนที่จะหามารับประทานควรศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดเสียก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับถ้าเรารับประทานมากไปหรือเลือก ซื้อในที่ที่ มีที่มาไม่ชัดเจนก็อาจจะทำให้เราได้รับโทษมากกว่าประโยชน์นะครับ ว่าแล้ว ผมก็คงจะไม่รีรอนะครับคงต้องหาแปะก๊วยมารับประทานนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่ออายุเริ่มจะเข้าเลขห้าแล้วเนี่ยอาการหลงหลงลืมลืมก็จะมาเยือนแล้วเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนที่จะสายเชิญชวนทุกท่านหาแปะก๊วยมารับประทานนะครับ